I was doing just fine before I met you. I drank too.
ยินดีต้อนรับสู่ทันโลก Minecraft นะ ซึ่งในตอนนี้เวอร์ชัน Minecraft 1.14 Pre-release 1 ได้ออกมาแล้วเรียบร้อย เราได้เปลี่ยนระบบความปลอดภัยในการเข้าบ้านนะ ซึ่งอย่างนี้มันจะไม่สามารถทำให้ skeleton หรือพวกซอมบี้ที่มันสูง2บล็อก monster อะไรพวกนี้เข้ามาได้ยกเว้นลูกซอมบี้นั่นเอง เราได้สร้างห้องนอนใหม่แล้ว เนื่องจากว่าเวลานอนเราอาจจะโดน phantom ตีได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยย้ายมาอยู่ในห้องนี้ ซึ่งมันก็ดูดีอยู่ในระดับหนึ่ง นี่คือฟาร์มต้นไม้นะ ซึ่งเอาไว้สามารถปั๊มไม้ได้นั่นเอง เราได้เปลี่ยนทางลงเหมืองใหม่แล้ว ซึ่งเราจะไม่ต้องเดินลงบันไดให้มันเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราก็นั่งรถ minecart ได้นั่นเลย เพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคณะก็คือข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมาสามารถมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนั่นเอง ตอนนี้เราทำขอบเขตของ spawn ช้างแล้ว เราก็จะสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่ต้องการให้มันโหลดตลอดเวลาอยู่ในนี้นั่นเอง เราได้นำต้นอะไรนะ ต้นเนี้ยเราเอาได้ต้นคอรัสนะ เราได้เอามาปลูกที่บ้านเรานั่นเอง จบ ทันโด Minecraft เพียงเท่านี้นะ ก็กลับมาเจอกันใหม่ใน ทันโด EP หน้า บ๊ายบาย เย้